แทคสอยดาว
เคยมีอะไรสถานที่แปลกๆบ้าง
ถ้าถ้าหนูว่า
อย่าง ในชีวิตของหนูเลยไม่ต้องเอาแบบคนอื่นแปลกของหนู
ถ้า หนูหนูขอพูดถึงแบบที่ไม่ใช่สถานที่นะเรื่องแปลกๆคือหนูว่าไม่รู้ว่า G spot อยู่ตรงไหน
เฮ้ย
จริงๆอันนี้เป็นเรื่องที่หนูอะรู้สึก งงๆกับตัวเองมาตลอด ยี่สิบสาม ปี
อ่ะถ้าพูดกันตามตรงมันก็จะมีบทวิจัยมาว่า
เออ
G spot เนี่ยมันก็คือเอานิ้วสอดเข้าไปแล้วก็หงายนิ้วเราขึ้นมา
ใช่
แล้วมันก็จะมี
แล้วมันก็จะอยู่ถ้าถ้าถ้า
ข้างบน
ข้างบนเหนือติ่งไปอ่ะว่าง่ายเหนือติ่งไปเอามือไปคำมันจะเป็นพื้นที่เล็กๆแล้วก็ขรุขระขรุขระ
มันหาไม่เจออยู่ดี
อ่ะพี่หนึ่งเอาไฟฉายมาดิ เดี๋ยวกูจะช่วยส่อง เฮ้ยไอ้แฟงแฟงอยู่นี่ลูกแฟงมาอยู่ตรงนี้อีแฟง
มันหาไม่เจอจริงๆคือแบบพยายามหาแล้วมัน
เวลาหาหายังไง นั่งหาอย่างเงี้ย เหรออันนี้ไอ้คนตัวเองล้วงไม่เป็นไรคนอื่นล้วงล้วงทำยังไงวะ
ทำไมอ่ะ ก็หาไม่เจออยู่ดี
ไอ้